ต้องย่ำต้องย่ำ โดน ตัวที่สี่นี่ นี่ ยืนจุดเดียวแต้มที่สี่แล้วครับนี่ สองจุดสี่เส้นครับผมนี่สุดยอดครับผม โดน นี่ นี่ จุดเดียวสามแต้มแล้วครับสองจุดสี่เส้นครับผมนี่ ฝากผลงานปลาหน้าไปด้วยครับเจ้า
ต้องไว้อย่างนี้ซะห้องไฟไฟมันกันนะ
กัดแล้วโดดเบาๆเลยโดน โดนบ่ นี่ นี่ครับ แต้มสองไม้นี่ครับ สุดยอดครับ สองจุดสี่เซน แก้ว กัดแล้วครับโดนบ่ โดนโอ้ย ใส่น้อยๆ ใส่เล็กใส่น้อยก็โดน นี่ โดน นี่ตีอยู่จุดเดียวครับนี่ ใส่น้อยๆก็โดนครับ ขนาด สองจุดสี่ เซนนี่ นี่ สองจุดสี่ เซนครับนี่ฝากผลงานไปด้วยครับแจ๋ว กัดแล้วครับ โดนปะเนาะ โดน โอ้ ไม้เดียวว่าเป็นสี่หาตัวแล้วครับ สองจุดสี่ เซนครับผมนี่เต็มปากฝากผลงานไปด้วยครับสุดยอด โดน ไม่แตกเลย ไม่แตกไม่แตก นี่ ใส่สวยๆครับนี่ เป็นร่องน้ำเขาหน้านะครับเป็นเป็นร่องน้ำ คันหน้าขาดครับนี่ สองจุดสี่ เส้นไว้ใจได้ครับนี่ปลาหน้า สุดยอดครับผม โดน ใส่ดีครับตัวนี้ ใส่สวยๆ สองจุดสี่เซน ขนาด สองจุดสี่ เซน ฝากผลงานไปเลยครับ กบหน่อย สองจุดสี่ เซนครับผมนี่ปลาหน้าใส่สวยๆครับ สุดยอดครับ แล้วครับ โดน แต้มที่สองครับจุดนี้ นี่ครับ นี่ ตัวนี้ใส่สวยขึ้นมาหน่อยครับนี่ ใส่สวยขึ้นมาหน่อยครับ นี่ นี่ครับผม ขนาด สองจุดสี่ เซนครับผม สองจุดสี่ เซนนี่ครับ ปลาหน้าครับใส่เล็กใส่หน่อยเก็บนี่ครับฝากผลงานไปด้วยครับ กบย่างจิ๋วนี่ สุดยอดครับผม